ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอพีท Wonderpeach กันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้นะคะ พีทจะมาทำสปาทิปค่ะ เป็นการแบบสปาทิปบวกเที่ยวทิปนะคะ รู้สึกว่าอยากหาทำอยากสร้างคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอยู่บ้านบางทีมันก็ว่างมาก ก็เลยอ่ะ มาลองทำสปาทิปที่บ้านกันดีกว่าค่ะ ก่อนจะไปสร้างสปาทิปนะคะ เราก็ต้องเตรียมของกันนิดนึง เดี๋ยววันนี้จะใช้แบรนด์นี้ค่ะทุกคน เป็นแบรนด์ที่รู้จักมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ เป็นแบบวัยที่เริ่มดูแลตัวเอง แล้วเราก็ตามล่าหาซื้อแบรนด์นี้มาแบบโหจริงจังมากก่อนที่เขาจะเข้าไทย ตอนนี้นะคะเขาก็มีขายที่ไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็มีแต่ของน่าใช้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะว่าไอเทมเด็ด 4 ชิ้นจากแบรนด์ St.Ives เนี่ยมีอะไรบ้างคะ นี่คือของที่พีชใช้จริงนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะสำหรับแบรนด์ St.Ives นะคะ ถ้าใครรู้จักแบรนด์นี้เนี่ยแน่นอนว่าไอเทมแรกที่ทุกคนอยากจะลองก็คือสครับของเขาเนาะ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็น number one scrub brand in America เลยนะคะ หลักๆในผลิตภัณฑ์สครับของแบรนด์นี้นะคะ เขาจะใช้ตัว walnut shell powder ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักที่โดดเด่นมากๆของแบรนด์นี้เลยนะ แต่นอกจากสครับนะคะ แบรนด์นี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกมากมาย แล้วน่าใช้ทั้งนั้นนะคะพี่ก็เลยหยิบมา 4 ชิ้นที่เราใช้แล้วชอบนะคะ จริงๆแต่ละชิ้นก็จะมีหลายสูตรอีกนะคะ แต่พี่ก็จะเลือกหยิบสูตรที่เราชอบมา เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะไปสปาทิปนะคะ เราก็ต้อง clean เครื่องสำอางอะไรกันก่อนใช่ไหมทุกคน เพราะเดี๋ยวสปาแล้วเราก็จะต้องมาร์กนงมาร์กหน้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้คือเด็ดมากค่ะ พี่ชอบมาก ตัวนี้นะคะชื่อว่า St.Ives Cleanse and Hydrate Facial Cleansing Wipe ค่ะ เป็นแผ่น wipe ที่ใหญ่เบิ่มมาก แล้วแผ่นคือนุ่มมากนะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดแบบได้ทั่วหน้าเลย แล้วเครื่องสำอางออกดีมาก คือตอนที่เราใช้เช็ดบนผิวหน้าไม่รู้สึกว่ามันแบบคือหยาบหรือแห้งหรือแข็งนะคะ ความชุ่มชื้นของตัว cleansing makeup remover ที่อยู่ในแผ่นอะคือมาจัดเต็มมากพอดีมาก แล้วก็เช็ดปุ๊บคือรู้สึกได้เลยว่าผิวสะอาดดีมากๆ ช่วงนี้จริงๆก็คืออยู่บ้านอะเนาะเวลาที่เราออกไปข้างนอกคือเราจะปัดมาสคาร่าก็จริงแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ waterproof จัดเต็มมากนะคะ ตัวนี้คือทำความสะอาดได้ดีเลยเช็ดแผ่นเดียวคือเอาอยู่จริงๆ ชอบมากๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเขามีอะโลเวล่าเป็นส่วนผสมด้วยนะคะทำให้เวลาที่เราเช็ดแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าผิวเราชุ่มชื้นขึ้นเนาะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์รวมถึงพาราเบนด้วยนะคะ
นี่ค่ะสะอาดมากทุกคนแล้วแบบมันมีความชุ่มชื้นเลยอะเช็ดปุ๊บหน้าไม่แห้งนะคะ เช็ดแบบทุกสิ่งอย่างสะอาดหมดจดมาก โอเค เดี๋ยวไปล้างหน้ากันต่อค่ะ
เช็ดเครื่องสำอางไปแล้วนะคะ มา double cleanse ต่อกันด้วย cleanser นะคะ นี่จริงๆเขามีทั้งหมด 3-4 สูตรเลยนะคะ แต่ว่าพีอะหยิบ 2 สูตรนี้มาใช้เพราะว่ามีความชอบที่แตกต่างกันค่ะทุกคน คืออันนี้ชอบกลิ่นมากและอันนี้ก็ชอบมากที่เขาอ่อนโยนนะคะสำหรับตัวสีชมพูอันนี้ก่อน ตัวนี้คือ St.Ives Hydrating Daily Facial Cleanser Watermelon นะคะ หรือว่าเป็นกลิ่นแตงโมนะคะ คือทุกคนอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวที่พีทไม่ค่อยได้บอกใครว่าพีชอบกลิ่นแตงโมมาก อีแตงโมสังเคราะห์อ่ะ อีลูกอมแตงโม อีสเปรย์น้ำหอมแตงโม อะไรที่แบบว่ามีกลิ่นแตงโมอ่ะ แล้วอันนี้คือกลิ่นเหมือนกันแล้วแบบพีชชอบมากๆจริงๆ เฮ้ยมีอยู่บนโต๊ะลูกอมแตงโมอ่ะฉันก็ชอบซื้อในเซเว่นคือแบบติดมากนะคะแล้วก็เลยชอบกลิ่นแตงโมมากแล้วอันนี้คือกลิ่นแตงโมมันดีมาก ตัวนี้นะคะเขาก็ช่วยในเรื่องของ hydrating นะคะเน้นความชุ่มชื้นพี่ชอบใช้ในตอนเช้าเพราะรู้สึกว่าพอมันเป็นกลิ่นแตงโมที่เราชอบแบบมัน fresh มันสดชื่นแล้วมันก็แบบให้ความชุ่มชื้นกับหน้าได้ดีล้างหน้าแล้วก็ไม่เอียดตึงต่างๆนะคะก็คือดีมากๆจริงๆแต่ถ้าใครกังวลเรื่องว่าเป็นน้ำหอมนะคะมีกลิ่นแตงโมอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นสูตรนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะคือ St.Ives Soothing Daily Facial Cleanser Chamomile ค่ะตัวนี้นะคะไม่มีน้ำหอมแล้วก็เหมาะสำหรับผิวที่เป็น Sensitive Skin ด้วยนะทั้ง Oil Free Dermatologist Test นะคะแล้วก็ Paraben Free นะคะเขาจะใช้ตัวที่เป็นคาโมไมล์เนาะแล้วก็เน้นในการปลอบประโลมผิวนะคะถ้าวันไหนที่แบบว่าเจอศึกหนักรู้สึกว่าแบบหน้าแบบอ่อนแอแพ้ง่ายหรือว่ารู้สึกเห่อเห่อระคายเคืองอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือ soothing ผิวได้ดีมากคือล้างไปแล้วอะผิวมันชุ่มชื้นแล้วก็ค่อนข้างอ่อนโยนจริงๆคือรู้สึกได้ถึงความอ่อนโยนของเขาเลยก็เป็น2สูตรที่อยากแนะนำนะคะใครชอบความสดชื่นแบบแตงโมแบบพีก็คืออันนี้เลยส่วนใครที่แบบว่ารู้สึกว่าผิวอ่อนแอแพ้ง่ายไม่อยากใช้อะไรที่มีน้ำหอมก็สูตรนี้เลยนะคะทำได้ดีมากๆแล้วที่สำคัญอันนี้ made in Korea ด้วยนะคะทุกคนเก๋ๆค่ะล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะมาสครับหน้ากันดีกว่าค่ะแน่นอนว่า number one best seller ของแบรนด์นี้เลยก็คือสครับแล้วเขามีหลายสูตรมากๆมีเยอะมากๆนะคะพี่ขอหยิบสูตรหนึ่งที่พี่ลองแล้วชอบมากๆมารีวิวให้ทุกคนนะคะสูตรนี้ชื่อว่า St.Ives Soft Skin Scrub Avocado and Honey นะคะซึ่งมันเป็นตัวที่แบบ มันดีมากอะเอาตรงๆคือสครับแล้วหน้านุ่มมากนะคะนุ่มแบบดีมากแล้วกลิ่นคือดีมากพวกเสี้ยนเล็กๆตามจมูกอะไรอย่างเงี้ยคือพี่อะชอบเพราะว่าเราเป็นคนที่มีเสี้ยนตรงนี้แบบเยอะขึ้นง่ายขึ้นไวจริงๆนะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วอะไรคือแบบคือเป็นคนสิวเสี้ยนขึ้นเยอะมากอะแล้วมันแบบเห็นไงเราก็จะสครับวนๆนะคะอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งคือรู้สึกเลยว่านางดูแบบลดลงไปเยอะมากแล้วชอบมากแล้วก็ไม่ได้รู้สึกบาดผิวหรือระคายเคืองผิวนะคะหลังจากที่เราสครับเสร็จอะก็รู้สึกว่าผิวหน้านุ่มนุ่มเลยกลิ่นดีผิวนุ่มชอบมากนะคะเป็นการรวมตัวกันของอะโวคาโดแล้วก็ฮันนี่ด้วยนะจ๊ะสำหรับ Physical Scrub เนาะเราก็จะแนะนำให้สครับบนผิวเปียกนะคะประมาณ 1-2 นาทีไม่ควรเกินหน้านั้นแหละแล้วก็อาจจะแบบสครับมาเผื่อคอเผื่ออะไรอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็จะใช้ประมาณแค่ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะนี่คือราคาดีสครับดีแล้วก็หาซื้อง่ายค่ะปิดท้ายกันด้วยเจลอาบน้ำค่ะทุกคนตัวนี้นะคะพีทมีโอกาสเคยลองใช้มาเมื่อนานมาแล้วแล้วแบบไม่ได้กลับมาใช้อีกเลยก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอกลับมาใช้แล้วไปเจอกลิ่นนี้แล้วมันดี มากมากมากนะคะ ตัวนี้คือ St.Ives Fresh Skin Apricot Exfoliating Body Wash นะคะ เป็น Body Wash ที่มีสครับเม็ดเล็กๆ ก็คือสครับไปก็ผิวนุ่มลื่นดีนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเราได้ exfoliate ผิวทุกวันอะเนาะ แต่ที่เด็ดของกลิ่นนี้เลยนะคะ คือมันกลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นเหมือนยาแก้หวัดรสส้มกลิ่นมันแบบส้มๆแบบส้มส้มแบบ ส้มเด็กๆอะคือมันหอมแล้วมันแบบมันอร่อยมัน yummy อะคือกลิ่นมันแบบ yummy มากๆนะคะพีชชอบมากๆ คือเป็นสครับ body wash ที่แบบใช้ทุกวันจริงๆ แล้วพีชชอบเอามาสครับมือ คือเอามาแบบเหมือนเป็น body wash อะเพราะว่าเราต้องล้างมือบ่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่จะมีขวดหนึ่งอยู่ในห้องน้ำข้างล่างนะคะ ก็คือปั๊มเผื่อไว้เลย มันดีมากคือทำให้มือนุ่มมากชอบมากแล้วแบบ ให้ดูมือความนุ่มของมือฉัน คือไม่รู้ว่าทุกคนจะสัมผัสได้หรือเปล่าให้สัมผัสจากหน้ากล้อง <laughs> คือมือนุ่มมากจริงๆพี่แบบเพิ่งเอามาลองสครับมือแบบ วันสองวันเนี้ยคือดีมากชอบมากนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ทุกชิ้นที่พี่รีวิวนะคะเขาก็ paraben free cruelty free แล้วก็ dermatologist test ด้วยนะคะ นี่เลยสามารถหาซื้อได้ง่ายทางช่องทางออนไลน์นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะ หรือว่าใน Watsons นะคะทุกคนของคุณภาพดีอันนี้คือ Wonder แนะนำค่ะ ชอบหน้าตัวเองมากเลยค่ะทุกคนหลังจากที่เราใช้เครื่องสำอางล้างหน้าแล้วก็สครับเสร็จแล้วนะคะ ผิวคือแบบว่าเรียบลื่นแล้วก็สบายหน้ามากๆเลยค่ะณจุดนี้คือชอบมากฟินมาก I love มากๆเลยนี่ texture ผิวตัวนี้คือดีมากแต่ไปตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงสิวเซียนเท่าไหร่แล้วชอบมากเลย คลิปนี้นะคะพีชก็มีผลิตภัณฑ์ของ St.Ives มาแจกด้วยจ้า เนื่องจากว่าทางแบรนด์นะคะ ส่งมาให้เราลองเยอะมากจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะลองหรือใช้ทั้งหมดได้นะคะ ก็มาแจกแฟนคลับกันดีกว่าเนาะยังไง ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ กติกานะอย่างแรกเลยต้องกดไลค์คลิปนี้นะคะ กดติดตามช่อง Wonderpeach Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนาะและที่สำคัญนะคะคอมเมนต์มาเลยค่ะว่าอยากจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรของ St.Ives นะคะ หรือว่าชอบชิ้นไหนหรือว่าไม่เคยลองอยากลองชิ้นไหนนะคะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วก็มากรอกใน Google Docs นะคะเดี๋ยวพี่จะใส่ไว้ให้เพื่อเป็นการกรอกชื่อที่อยู่เนาะเราก็ไม่อยากให้แบบทุกคนกรอกในคอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าแจกไปเลยค่ะ 3 รางวัลนะจ๊ะ เดี๋ยวไป เตรียมตัวสปาค่ะ ตอนนี้น้ำพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปโรยกุหลาบกันดีกว่า ไปค่ะ เมื่อวานนะคะ ไปตลาดแล้วก็ช่วยซื้อพวงมาลัยกับดอกไม้คุณป้ามานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาดอกกุหลาบมาโรยแล้วก็จัด prop สวยๆไปถ่ายรูปนะคะนี่ก็ช่วยซื้อเข้ามาเยอะมากเลยอะ่ะใช้ไม่หมดนะคะ แต่ก็ช่วยได้ก็ช่วยกันเนาะนะคะเด็ดกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอนี่กุหลาบชมพูนะคะ ก็ เราก็จะรักไม่รักใครทันบ้างนั่งเด็ดดอกไม้แล้วก็รักไม่รักรักไม่รักไม่รักรักไม่รักรักไม่รักนี่ค่ะดอกกุหลาบของเรานะคะ เดี๋ยวไปล้างน้ำสักหนึ่งรอบ เพราะว่าเผื่อมันมีสารเคมีหรืออะไรเงี้ยเหมือนเผื่อมีมาลงแมลงนะคะ อันนี้เทียนหอมของเรานะคะ Chanel โอ้โหแน่นไปไหม โอ้โห แม่ดีไม่ไหวอะค่ะ ทุกคนอันนี้คือน้ำชานะคะ <laughs> เราจะไม่กินอะไรกันป่านนี้เนาะน้ำชานะคะ ที่แช่เย็นเรียบร้อย แล้วก็ เทียนหอมสวยๆของเรา set up ของเราสวยมาก นี่นะคะ
อ้าวน้ำมอสไปปะเนี่ย
ชิง มันไม่น่าแบบนี้เป็นเกยตื้นเลยอะ สปาเสร็จนะคะ ถ้าเราไปสปาข้างนอกก็จะมีคนเก็บให้ แต่ว่าถ้าสปาเองที่บ้านก็คือเก็บเองค่ะ กวาดค่ะ สปาทิปเสร็จแล้วค่ะทุกคน คือจะบอกว่าสดชื่นมากนะคะ รู้สึกแบบผ่อนคลาย รู้สึกสบายเนื้อสบายตัว แล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ไม่จับมือถือเลย ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็แบบเฮ้ยแช่น้ำสักพักหนึ่งให้มันแบบสบายตัวนะคะ น้ำอุ่นๆกับกลิ่นหอมๆ คือแบบดีมาก แล้วก็อาบน้ำไป ขัดผิวไป ถูนั่นนู่นนี่ไป มาร์กหน้าไปอะไรอย่างเงี้ย คือสบายมากๆจริงๆนะคะ อยากให้คนลองดูนะ ลองวางตัวเองจากมือถือจากแบบเสียงโซเชียลอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายทำสปาทิปอยู่ที่บ้านนะคะ พวกของที่ใช้อะไรเงี้ยก็คือแบบจริงๆมีแหละเอามาตั้งๆให้มันดูแบบเยอะๆให้มันดูแบบว่าเอ้ยเราอยู่สปาหรืออะไรอย่างงี้นะคะ พูดเลยว่าฟินมากๆยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้พีชก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะไปลงทะเบียนกันด้วยเผื่อจะได้รางวัล3รางวัลจาก St.Ives นะคะ ที่วันเดอร์จะแจกเนาะก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายแขนสั่นแล้วตอนเนี้ยบ๊ายบาย